อ่า อืม ครับอร่อยเหรอ เวลาชิมต้องใส่คาถาหน่อยหนึ่งนะครับเป่า สามทีนะครับ อืมนี่นะครับโอ้น่าทานมากครับดูปลาช่อนปลา ปลาดุกนะครับปลาช่อนปลาดุกนะครับน่าทานมากเลยนะครับนี่ ต้มส้มสูตร สูตรพ่อส้นนะครับ ต้มส้มปลาปลาค่อนสูตรพ่อส้นอ่า สูตรพ่อส้นบ้านเรานี่แหละครับพ่อส้นหรือพ่อตา นะครับวันนี้มาต้ม ต้มปลาดุกดุกน้อยครับปลาดุกน้อยปลาดุกน้อยนะครับ ต้มลาวต้มลาวว่าสันแม่ยายย้องแม่ยายย้องว่าต้มแซ่บว่าสันว่า ก็เลยต้มใหญ่เลยนี่ครับปลาดุกน้อย ครับปลาดุกน้อยนะครับ โอ้ตัวหนึ่งโดดกระดงอยู่นี่เลย นี่ครับโอ้ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับ ปลา ปลาปลาปลาขอน้อยต้มแบบอีสานนะครับ ปลาปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนเล็กเขาเรียกปลาช่อนเล็กเนาะภาษาไทยเนาะ ภาษา นี่ครับประมาณนี้ อันนี้หากินหมานครับปลาค่อน <laughs> ปลาขอดบวกครับกาตาเอ่ออยู่ตามวิ่งนานะครับ เขาเรียกภาษาอีสานมันเรียกว่าปลาค่อนปลาค่อนผมหากินหมาน นี่นี่ครับผมจะต้มต้มให้ดูนะครับต้มต้มลาวต้มลาวต้มอีสาน นะเตรียมของก่อนตอนนี้ อันนี้เมียรับไม่ได้เลยครับ <laughs> กินกินไม่เป็นอาหารอีสานกินไม่เป็นนะครับเมียต้มก็ต้มเลยนะครับ <laughs> ล้างทำความสะอาด ก่อน วันนี้ เมียต้มก็ต้มดูนะครับรอพักหนึ่งรอเมียทำเสร็จก่อนนะครับใส่น้ำนิดหน่อยนะครับใส่น้ำนิดหน่อย ต้มกินกับแม่ยายสองคนนะครับ ต้มกินกับแม่ยายสองคน ส่วนลูกกับเมียกินไม่เป็นครับอาหารคนลาวกินไม่เป็นแต่แม่ยายย้องว่าแซ่บว่าสั่นว่า เลย ตามใจแม่ยายหน่อยครับ
เต็งพะโล้แม่ง
ตามใจแม่ยายนะครับอ่ามาเลย นี่เราเนี่ยแต่ต้มไม่หมดนะครับต้ม ต้มหน่อยหนึ่งนะครับต้มหน่อยหนึ่งต้มนี้ต้มไม่ใส่ขี้นะครับไม่ใส่ขี้นะครับ ครับน้ำเดือดแล้วก็ น้ำเดือดแล้วก็เอาตะไคร้ใส่นะครับนี่ตะไคร้ใส่ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดข่า ข่าข่าแม่ยายด้วย แม่ยายเตรียมให้อย่างดีเลยนะครับ ข่า ข่า ใส่
กินได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง
แล้วก็มะขามนะครับ ใบมะขามไม่มีใบมะขามอ่อนไม่มีต้องใช้มะขามเปียกหรือ เนี่ยมะขามเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวเขาเรียกมะขามเปียกเนาะภาษาไทยเนาะนี่ครับใส่ประมาณนี้ นี่แล้วก็เกลือ เกลืออยู่ไหนเนาะเกลือกับน้ำตาลคือกันใช่ไหม
กระปุกน้อยฝ้าดำนั่นแหละ
เออบุกน้อยฝาดำนี่เกลือ เกลือนะครับเกลือใส่ อึบ เกลือใส่แล้วก็ ผงผงนัวนะครับผงนัว ชูรสชูรสชูรสอ่าใส่ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งนะครับช้อนหนึ่งนี่ปรุงก่อนนะครับปรุงก่อน ปรุงก่อนแล้วก็นี่ปลาที่เราคัดไว้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ ปลาที่คัดไว้ เดี๋ยวเตรียมฝาปิดก่อนนะครับเตรียมฝาปิด เนี่ยสดๆเลยนะครับไม่ใส่ขี้นะครับไม่ใส่ขี้นะ <laughs> ไม่ใส่ขี้ ต้มส้มลาวนะครับต้มส้มลาว หรือส้มอีสานต้มปลา ปลาค่อนอีสานนะครับปลาค่อนอีสาน ต้มส้มปลาค่อนอีสาน หรือภาษาไทยว่าปลาขอดบวก นี่ใส่ไปเลยนะครับเราอันนี้ฝาปิดนะครับเรากระโดดนะครับปึ๊บ นี่บุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยนะครับ นี่นี่รับรองว่าแซ่บนัวเร่งไฟอ่อนๆครับทีนี้ นี่ครับสูตรอยู่ตรงนี้นะครับสูตรตรงนี้ สูตรอยู่ตรงนี้นะครับพริกแกงครับพริกแกง พริกแกงขาดไม่ได้นะครับกันคาวแก้คาวนะครับพริกแกงนะครับหรือเราไปร้านอาหารหรืออาหารตามสั่งนะครับเรา ถ้าเราไม่รู้เราหรือเราไม่เคยกินนะครับให้เราสั่งผัดกะเพราพริกแกงหรือผัดพริกแกงนะครับตัวนี้จะแก้คาวหรือกันคาวได้นะครับ นะครับ เลย ใส่เลยนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ เนี่ย ใส่พอประมาณ เก็บแช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมก็รอสักพักนะครับรอสักพักนะครับ รอสักพักแล้วก็ นี่ขาดไม่ได้คือ ปลาร้าปลาร้านะครับปลาร้าขาดไม่ได้เลยนะครับหยดนิดนึงนะครับ หยดนิดนึงฝาหนึ่งก็ได้นะครับฝาหนึ่ง นี่ครับ กิน กินมันจะนัวนะครับ ใครที่อยู่กรุงเทพอยาก <laughs> อยากกินแบบนี้แล้วก็ถ้าผมว่า เดี๋ยวใครที่ทำงานกรุงเทพก็เกษียณมาก็มาทำกินอยู่บ้านเรานะครับอันนี้ปลาปลาจากกลางนานะครับ ที่เราทำข้าวแล้วก็ไอ้น้ำมันขอดบวกนะคือน้ำแห้งนะคือปลาค่อนปลาค่อนบ้านเฮานั่นแหละ นี่นะ เราก็เอามาต้มนะครับเนี่ยก็เรียกว่าปลาค่อนผมหากินหมานนะครับผมหากินหมาน ปลาค่อนหรือปลาขอดบวกเนี่ยกลางนาแต่ผมหาเก่งที่สุดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอสักพักเร่งไฟนิดนึงนะครับเร่งไฟนิดนึง เออปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับไฮไลท์ นี่ผักอีตูหรือผักแมงลักนะครับภาษาไทยเรียกผักแมงลักอันนี้ก็ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะครับต้องใส่นะครับต้องใส่ใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้ มันจะ กันคาวหรือแก้คาวได้นะครับหน่อไม้ส้มนะครับหรือหน่อไม้ดองไม้ดองนะครับนี่ใส่ลงไปนะครับนี่ตัวนี้นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ อ่าเพราะว่าปลาเราไม่ใส่ขี้นะครับผมหมายถึงไม่ไม่เอาขี้ออกนะครับปลาเราอ่ะเขาเรียกว่าไม่ใส่ขี้ <laughs> นี่ครับนี่ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับ นี่ใส่ไปแล้วก็ปิด ปิดฝาไว้สักพักนึงนะครับปิดฝาไว้สักพักนึง เขาเรียกว่าต้มลาวต้มลาว ต้มลาวกลางนานะครับเหมือนเราเหมือนเราอยู่กลางนาเลยครับทำมันบรรยากาศเหมือนอยู่บัดอยู่กลางนาเลยนะครับ ต้มลาวอยู่กลางนานะครับไฟอ่อนนะครับ เคยไหมครับที่ได้ปลาค่อนหรือปลาขอดบวกนะครับมาต้มกินอยู่กะกะอันข้างนานะครับแบบนี้นะครับแต่จะทำบรรยากาศให้เหมือนนะครับเหมือนสมัยเด็กๆนะเหมือนเหมือนสมัยเด็กๆครับ เหมือนกับพ่อส้นแม่ส้นหรือตากับยายนะพาไปตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆก็ต้ม
เอ๊ะมันเป็น ลาวกับลาวไปไป
แบบนี้นะครับ ก็ต้มแบบนี้แต่แต่แต่เราจะสร้างบรรยากาศแบบ แบบเก่าๆนะครับแต่มันแต่ก็ไม่เหมือนนะครับแต่ก็ไม่เหมือนยุคนี้มันยุคใหม่แล้วนะ ยุคยุคใหม่แล้วมันก็ต้องทำบรรยากาศ ให้เหมือนแบบนั้นนะครับปิดฝาหม้อไว้ ปิดฝาหม้อไว้สักพักนึงนะครับหนึ่งไปนิดนึงนะครับ เร่งไฟนิดนึงให้ ให้หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มมันออกฤทธิ์ก่อนนะครับ ให้มันกระจายทั่วแล้วก็เราก็มาชิมดูนะครับ เดี๋ยวรอสักพักรอประมาณห้านาทีนะครับผมสองหรือสามนาทีห้านาทีนะครับ อ่าครับทีนี้ ก็ได้เวลาแล้วครับเรามาชิมดูนะครับ เรามาชิมดูนะครับเราเปิดฝาเลยชิมเลย นี่ เราต้องชิมชิมน้ำนะครับชิมน้ำก่อนนะครับชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อน วิธีการชิมนะต้องสาข้างซ้ายต้องเท้าสะเอวนะหรือหรือค้ำเอวค้ำเอวนะครับเท้าสะเอวนะครับนี่สูตรสูตรพ่อส้นนะครับสูตรพ่อส้นเวลาชิมอาหารนะครับ กล้องติดปะ สูตรพ่อส้นนะครับสูตรนี้นะครับเนี่ยครับชิมดู ไฮไลท์สำคัญคือข้างซ้ายต้องเท้าสะเอวนะครับ เท้าสะเอวสูตรพ่อส้นนะครับ อือหืออร่อยครับความคาวไม่มีเพราะว่าเราใส่ เอ่อพริกแกงพริกแกงแล้วก็ไอ้ หน่อหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนะครับนี่ความคาวไม่มี ดัดแปลงจากไอ้ที่พ่อส้นทำมาก็หน่อไม้ดองนะครับใส่หน่อไม้ดองแล้วพริกแกงนะครับ ดัดแปลงหน่อยนะครับ อร่อยหน่อยเข้าท่าเข้าท่า หรือหรือจางหรือเค็มเราก็ เราก็ปรุงตามใจชอบได้นะครับปรุงตามใจชอบได้ครับเนี่ย ต้องเท้าใส่เอวนะครับเวลาชิมนะครับ เท้าใส่เอว อือหือสุดยอดเนี่ย อือหือ สุดยอดครับสุดยอดสูตรนี้ เขาเรียกสูตรพ่อส้นแม่ส้นนะครับสูตรนอนนาสูตรปลาค่อนนะครับ อ่า อืม อืมสุดยอดครับสุดยอด กินได้เลย สูตรนี้แม่ยายย่องนะครับแม่ยายย่อง ครับผมมากินด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับโอ้น่าทานมากครับดูปลาช่อนปลา ปลาดุกนะครับปลาช่อนปลาดุกนะครับน่าทานมากเลยนะครับนี่ ต้มส้มสูตร สูตรพ่อส้นนะครับ ต้มส้มปลาปลาค่อนสูตรพ่อส้นอ่า สูตรพ่อส้นบ้านเรานี่แหละครับพ่อส้นหรือพ่อตาแม่ยายนั่นแหละครับตากับยายนั่นแหละครับสูตร อีสานเขาเรียกพ่อส้นแม่ส้นนะครับนี่สูตรนี้ อร่อยมากนะครับ นี่ สูตรนี้ไม่ใส่ขี้นะครับไม่ใส่ขี้หรือไม่ไอ เอาไส้ออกนะครับ นี่ครับสูตรนี้อร่อยนะครับอร่อยอร่อยนะครับมามามาชิมด้วยกันเลยครับมากินด้วยกัน อ่าครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะนะครับนะ เพื่อผมจะมีกำลังใจทำคลิป การหาอยู่หากินแบบอีสาน ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ให้ดูนะครับใครชอบแนวอีสานนะครับ หาอยู่หากินนะครับ อ่า อืม ครับ อร่อยเหรอ เวลาชิมต้องใส่คาถาหน่อยหนึ่งนะครับ เป่า สามทีนะครับ อืม สุดยอดครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ